รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ยืนยัน การวางสิ่งกีดขวางเพื่อความปลอดภัยและยับยั้งอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ หลังที่ผ่านมาพบพฤติกรรมเสี่ยงต่อความไม่สงบ พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล กล่าวถึงการวางกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลบริเวณศาลอาญา ว่าให้มีการจัดเจ้าหน้าที่ตามปกติ ส่วนกำลังที่จัดเตรียมยืนยันว่าเตรียมไว้เพียงพอ ส่วนกรณีจัดวางเครื่องกีดขวางตู้คอนเทนเนอร์นั้น ยืนยันว่าการใช้อุปกรณ์ทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยและยับยั้งอันตราย หลังพบพฤติกรรมเสี่ยงต่อความไม่สงบ หากมีการละเมิดกฎหมาย ตำรวจจะจับกุมทันที ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีมีความห่วงใย กำชับการปฏิบัติให้เน้นอดทน ยึดมั่นในหลักการนิติรัฐนิติธรรม
ผู้ชุมนุมในช่วงหลังมีการใช้อาวุธ ใช้วัตถุระเบิด ใช้พลุเพลิง และก็วัตถุอื่นที่สามารถติดไฟได้ง่าย มาใช้ในการชุมนุม ตลอดจนมีการสร้างกระแสข่าว เพื่อก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง อย่างเช่นที่เราเห็นในภาพข่าวต่างๆ ว่ามีการใช้เครื่องพ่นควัน เพื่อมาเป็นการโฆษณาชวนเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้แก๊สน้ำตา มีการทุบทำลายสิ่งของทั้งทรัพย์สินของทางราชการ ทรัพย์สินของเอกชน ตลอดจนมีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีปฏิบัติหน้าที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ซึ่งในขณะนี้เนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านให้จัดกำลังเพียงพอต่อพฤติกรรมของตัวผู้ชุมนุมครับ